ศึกป้องกันแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างแข้งกิโยตินซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินปะทะกับชิงกิสอาราซอฟผู้ท้าชิงชาวเบลารุสคู่นี้ครับถือเป็นคู่มวยที่แคล้วคลาดกันมาแล้วถึงสองหนตั้งแต่ ONE on Prime Video ครั้งที่สองและ ONE on Prime Video ครั้งที่ห้าครับก่อนจะสรุปเจอกันอย่างแน่นอนในวันเสาร์ที่สิบสี่มกราคมนี้ที่เมืองทองธานีเพราะล่าสุดครับทั้งคู่ผ่านการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่ากว่าจะผ่านการชั่งน้ำหนักอาราซอฟครับดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องค่าน้ำและเรื่องของน้ำหนักอยู่พอสมควร โดยอัตราการต่อรองครับล่าสุดให้นักชกไทยได้เปรียบอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งซึ่งในมุมมองของนักวิเคราะห์มองว่าไฟนี้ครับเป็นการชกในเมืองไทยถิ่นของแชมป์โลกอีกทั้งในปัจจุบันครับสื่อหลายๆสำนักยกให้ซุปเปอร์บอนครับคือนักชกเบอร์หนึ่งเมื่อเทียบกันปอนต่อปอนในแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งโดยมีจุดเด่นครับอยู่ที่จังหวะการออกอาวุธที่รุนแรงแม่นยำหวังผลได้นี่ถือเป็นจุดเด่นที่ถือว่าเหนือกว่านักชกทุกคนเลยทีเดียวในขณะที่อาราซอฟครับจุดเด่นก็คงไม่พ้นรูปแบบหรือสไตล์การชกที่ถือว่าถูกสร้างมาให้ชกในแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำที่เข้าไวออกไวแต่ที่เด่นจริงๆครับคือพลังการทำลายล้างครับนอกจากน้ำหนักอาวุธจะรุนแรงแบบป้งเดียวจอดแล้วทักษะการออกอาวุธแบบเป็นชุดและต่อเนื่องยังเป็นอะไรที่นักชกไทยต้องระวังตัวให้มาก ประตูบานเดียวที่นักชกไทยจะมีโอกาสแพ้ได้ครับก็คงจะเป็นเรื่องของพลังกำปั้นของนักชกเบลารุสครับที่ออกได้หนักแรงชนิดที่เรียกว่าอย่าว่าแต่นักมวยไทยเลยถ้าเป็นใครโดนจังๆก็พร้อมจะนอนตีแปงได้หมดครับนอกจากนั้นแล้วอาราซอฟครับยังมีความว่องไวอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ถือว่าดีเลยทีเดียวแต่เมื่อเทียบกับแข้งกิโยตินแล้วก็ต้องบอกว่าซุปเปอร์บอนเหนือกว่าเป็นกิ๊กครับและในไฟนี้ครับนักชกไทยก็น่าจะอาศัยจังหวะฝีมือที่เหนือกว่าครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนอาราซอฟไปแบบขาดลอยปิดจ็อบสุดท้าทายในกติกาคิกบ็อกซิ่งไปแบบสวยงามพร้อมทั้งเตรียมตามล่าหาความสำเร็จในกติกามวยไทยต่อไป คู่รองในรายการจะเป็นการชิงแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่ว่างระหว่าง Kicking Machine ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าปะทะกับแดกเกอร์ดาเนียลโพตัสกันยาโดจากสเปนซึ่งเป็นมวยแทนโดยในไฟนี้ถือเป็นโอกาสทองฝั่งเพชรของซุปเปอร์เล็กเลยทีเดียวที่จะคว้าแชมป์ของวันได้สำเร็จอีกทั้งตัวโพตัสเองครับเป็นนักชกที่ทำน้ำหนักขึ้นขึ้นลงลงตลอดไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแชมป์สมาคมกีฬาคาราเต้นานาชาติ ไอ เอส เค เอ ในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมและชกในมวยรอบของหวูลิงฟงในพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมทว่าไฟนี้ชิงแชมป์ในพิกัด หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมแถมตัวโพตัสเองครับเป็นมวยที่เดินเข้าหาอีกซึ่งถือว่าเข้าทางนักมวยไทยเป็นอันมากโอกาสที่ซุปเปอร์เล็กจะเป็นแชมป์ครับมีเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การวิจารณ์คู่สุดท้ายในรายการนี้ครับเป็นคู่ของรถถังจิตเมืองนนท์ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเจอกับนักชกจีนจีตั๋วหยี่บูแม้ว่าผลการชั่งน้ำหนักของรถถังจะทำน้ำหนักเกินพิกัดและต้องถูกปรับเป็นเงินค่าตัวราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับยีบูแต่ในเรื่องบนเวทีแล้วครับต้องบอกว่ารถถังดูจะเหนือกว่าชัดเจนทั้งชื่อชั้นการผ่านมวยในขณะที่นักชกจีนเพิ่งชกนอกประเทศได้ไม่กี่ไฟท์ครับและในไฟท์นี้น่าจะจบลงด้วยชัยชนะของ The Iron Man ในแบบไม่ครบยกด้วยแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับนักชกไทยทั้งสามรายใครจะแพ้ใครจะชนะและเพราะอะไรขอเชิญแฟนๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ